จากที่เคยไม่ได้ลองใช้ตัวนี้ กับใช้ตัวนี้แตกต่างเยอะครับ ผลผลิตเห็นแตกต่างกันเยอะมากครับ
สิ่งที่มันแสดงออกมานี่ชัดเจนเลย
ใช่ใช่ครับ
การเจริญโตของต้นข้าวความแข็งแรงของใบ
ใช่
โรคและแมลงการรบกวนเนี่ยมันต่างกันมากไหม
อ๋อต่างครับต่างเยอะครับ กับใช้ปุ๋ยธรรมดากับใช้ตัวนี้ ควบคุมแมลงได้ดีกว่าใช้ปุ๋ย ธรรมดาครับ วิทยาของประภัยครับ ชื่อเล่นชื่อกบครับ
พี่กบนะครับ พี่กบครับตรงนี้เขตตำบลอะไรครับ
อันนี้ตำบลสันทรายครับอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ครับ
แต่พอมาเห็นต้นข้าวแล้วก็รวงข้าวพี่ตีเป็นไงครับ
โอ้เห็นต้นข้าวนี่ครับ สวย รวงเต่งนะครับ สวยงามมากนะครับ ภูมิใจดีใจนะครับ ที่ได้เห็นเพื่อนที่ผมได้แนะนำใช้4T และ ลดต้นทุนครับผม
มี19ไร่ครับ
19 ไร่เนาะ
ครับผม
นะครับแล้วรอบนี้ปลูกข้าวพันธุ์อะไรครับ
เป็นพันธุ์สันปะตองครับ
สันปะตอง
ครับ
อยู่ในช่วงการออกรวง
ใช่ครับ
สวยงามมากครับบอกได้เลยครับว่าผมเห็นแล้วผมยัง ประทับใจมากแล้วที่สำคัญครับใครเดินผ่านไปผ่านมาขออนุญาตถามเลยชื่นชมไหม
โอ้ มีแต่คำถามคำชมครับว่า ปลูกนาใช้อะไรใช้ปุ๋ยอะไรใช้ยาอะไรทำไมข้าวถึงได้งามใช้ตัวนี้ครับ
นี่ตัวนี้เลย
ครับผม
ฉีดไปกี่ครั้งครับ
อันนี้ฉีดไปรอบนี้ฉีดไป4 ครั้งครับ
ผลลัพธ์จากการฉีดพ่น4 ครั้งใช้กับไม่ใช้ต่างกันยังไง
โอ้แตกต่างเยอะครับ จากที่เคย ไม่ได้ลองใช้ตัวนี้ กับใช้ตัวนี้แตกต่างเยอะครับ ผลผลิตเห็นแตกต่างกันเยอะมากครับ
สิ่งที่มันแสดงออกมานี่ชัดเจนเลย
ใช่ใช่ครับ
การเจริญโตของต้นข้าวความแข็งแรงของใบ
ใช่
โรคและแมลงการรบกวนเนี่ยมันต่างกันมากไหม
อ๋อต่างครับต่างเยอะครับ กับใช้ปุ๋ยธรรมดากับใช้ตัวนี้ ควบคุมแมลงได้ดีกว่าใช้ปุ๋ย ธรรมดาครับ
ก็คือความหมายของพี่ก็คือต้นข้าวมันแข็งแรง
ใช่ครับแมลงไม่ค่อยรบกวนนะฮะ
ใบเขียวใบตั้ง นี่คือเหตุผลที่เราบอกนะครับ และแน่นอนครับขออนุญาตถามต่อเลย19 ไร่ใช้ปุ๋ยเป็นทั้งหมดกี่ลูก
ใช้ประมาณ 15-16 ลูกครับ
ก็ไม่ได้เยอะนะพี่ตีนะ
ครับไม่ได้เยอะ
เพราะว่าไม่ได้เกินจำนวนไร่
ครับผม
นะครับทั้งหมดเลยนะ
ครับผม 19 ไร่ครับ
โอ้ก็ถือว่า ประหยัด
ครับ
ลดต้นทุนเรียบร้อยแล้วนะเพราะบางที่เนี่ยบอกได้เลยใส่2 รอบเนี่ยโอ้โห19 ไร่ต้องแตะไปถึง20 กว่า
ใช่
นะครับและแน่นอนครับ 4T หมดไปกี่ซองครับ
หมดไป4 ซองครับ
4 ซอง
ครับผม
โอ้โห ประหยัดไหมครับ
ประหยัดครับประหยัดต้นทุนได้เยอะครับ
แบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
อ๋อใช้ครับใช้ครับ
ถ้ามีเพื่อนๆมาถามว่า ใช้อะไรแล้วข้าวมันถึงดีอย่างนี้จะบอกเขาไหม
ก็บอกครับ ชาวบ้านมาถามเรื่อยครับใช้ปุ๋ยอะไรใช้
ฮอร์โมนอะไร
ฮอร์โมนอะไร ผมจะบอกว่าผมใช้ตัวนี้ครับ
นะครับก็คือเราก็ไม่ได้ปิดบังเนาะ
ครับ ไม่ได้ปิดบัง
โอเคอ่ะเอาใจช่วยครับขอให้พี่กบของเราได้ผลลัพธ์ได้ผลผลิตในรอบนี้มากๆครับแต่ที่แน่ต้นทุนลดเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณพี่ตีครับพาเรามา ดูแปลงนาข้าวถึงที่เลยครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านเลยครับผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ